สวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะทุกคนก่อน หนาวหนาวอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้คุณแม่ก็จะทำกาแฟเมนูเย็น วันนั้นกินอะโวคาโดแฮสนิวซีแลนด์ ปั่นกับน้ำส้มอร่อยเนียนมาก วันนี้มีอะโวคาโดแฮสนิวซีแลนด์มาอีกก็เลยจะ ปั่นกับ มีเสาวรสกับสับปะรดภูแลค่ะแล้วมาใส่กาแฟเป็นกาแฟอะโวคาโดปั่น สับปะรด เสาวรสค่ะ พี่กาแฟบอกสิคะ อ่ะ เอาใส่หาง เหนื่อยเมื่อกี้ลืมใส่ฟิลเตอร์ค่ะตอนนี้ใส่แล้วสวยขึ้นไหมคะ พี่กาแฟสวยขึ้นไหมคะ จะไปเล่นหรือยังเอ่ยเดี๋ยวแม่จะได้ทำกาแฟ ยังไม่ลงก็เป็นวิถีแม่ลูกอ่อนอีกแล้วอ่ะ บดกาแฟกันค่ะนี่เมล็ดกาแฟอุ๊ย หอมหอม <laughs> วันนี้บดมือแน่นอนเพราะเด็กอยู่บนตักเดี๋ยวหาทางใส่ กาแฟ นั่นเอื้อมไปใส่ตรงนี้ <laughs> เต็มแล้ว ประมาณ18 กรัมอุ้ยยังไม่ทำอะไรก็หอมแล้ว <laughs> บดกาแฟกัน 1 2 3 4 5 6 7 8ลูกสาวมองแล้วลูกสาวมองแล้ว จะเข็ดนะเดี๋ยวเราร้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวถอดเสื้อกั๊กก่อน <laughs> บดกาแฟนิดเดียวร้อนแล้ว <laughs> เสื้อห่มให้ลูกสาวลูกสาวก็ไม่ลงไปเล่นเหรอคะไม่ลงไปเล่นเหรอคะ หอมค่ะ หอมมากเลยพี่กาแฟหอมไหมคะ หอมทะลุนี่ต้มหมูกาพอดกันค่ะ ป้าบอกดีๆเด็กจะไปเล่นแล้วค่ะบอกดีๆ พี่กาแฟจะไปเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ทำกาแฟต่อค่ะบอกก่อน บอกก่อน บอกก่อนสิคะคนสวยของแม่เอาตกลงจะไปไหมเนี่ย จะไปไหมคะกระโดดลง <laughs> ไม่ลง ไม่ลง <laughs> ไปแล้วพี่กาแฟ เรามา ย้ายมาที่โต๊ะสะดวกกว่า มาใส่นี่ โอ้ละเอียด งั้นเดี๋ยวใส่ว้าย หล่นหล่น เยอะเกินใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ด้วยดีกว่า หอมมากนี่ กดเบาๆนี่เขี่ยขอบเดี๋ยวไปเอากระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์มาก่อน เบอร์6 60 ml สำหรับ moka pot 3ช็อตมาแล้วจ้า แปะไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ ใส่ ลงไป หมุนให้ลงล็อกเดี๋ยวเราไป ตั้งเตากันค่ะ มาค่ะมาค่ะมาตั้งเตากันเอ้ย เร่งไฟสูงสุดเบอร์ 5ไปเลยจ้า แล้วก็รอค่ะทุกคนระหว่างนี้เราก็มาเตรียม น้ำปั่นของเรา เสาวรสมีทั้ง อันนี้ไม่ใช่ไทยนุงนะเสาวรสธรรมดาเสาวรสเปรี้ยว <laughs> ออกเปรี้ยวนิดนึง มีทั้งสีเปลือกเขียวเปลือก แดง ใส่ไปหมดเลยไม่รู้กี่ลูก <laughs> เยอะอยู่ไม่เห็นแน่เดี๋ยว ใส่ไปหมดเลยค่ะ <laughs> แอบชิมแล้วเปรี้ยวใส่ไปประมาณ 5-6 ลูกได้ <laughs> แล้วก็ อะโวคาโด แอดนิวซีแลนด์ ใส่ไปจ้า ทั้งลูกเลยลูกเล็ก แล้วก็นี่จ้าสับปะรดภูเล ใส่ลงไป3อย่างเลยอุ้ยยังไม่ทันได้ ปั่นน้ำมาแล้วดังปุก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  มีความควันหอมมากเลยค่ะทุกคน ออกสวยงามมากอ่ะเนี่ย โอ้กระเด็นให้เขาออก ให้หมดก่อน เราก็มาปัด เสาวรส อะโวคาโดเสาวรสสับปะรดของเรา อุ้ย แป๊บเดียวแหลกแล้วค่ะ สีเหลืองสวยๆ เหลืองเสาวรสกับสับปะรดชนะอะโวคาโด อะโวคาโดก็ออกเหลืองเขียวเนาะ เปรี้ยวนะ แต่ก็ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่เกลือไม่ใส่ใดๆเลย <laughs> เดี๋ยวมาเจอกาแฟมันก็หายเปรี้ยวเอง อะโวคาโด สับปะรดเสาวรสปั่นจ้ามาแล้วกาแฟ หอมมากเดี๋ยวนี้จะทำเป็นอเมริกาโน่ค่ะก่อนใส่ เทไปค่ะประมาณ1ช็อตค่ะขอชิมเอสเปรสโซ่ก่อนอู้ร้อน หอมมากอ่ะมีติดขมนิดๆใช้คั่วกลางไปเข้ม เดี๋ยวผสมน้ำเป็นอเมริกาโน่ก็จะหวานละมุนแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำ เย็นจัดๆลงไปค่ะดูตอน เป็นอเมริกาโน่นี่แล้วเดี๋ยวจะไปเทใส่ อะโวคาโด สับปะรดกับเสาวรสปั่นของเราเลยค่ะนี่กาแฟ อเมริกาโน่ หวานละมุนเมื่อกี้แอบชิม <laughs> แล้วเราจะเทใส่ไปเลยจ้า ไม่ต้องแยกชงแยกชั้นนี่ โอ้ยหอม อยากกิน ลูกสาวไม่ไปไหนไกล ถอดเสื้อแล้วก็นอนอยู่ตรงนี้ จะเอามาชิมใกล้ๆลูกสาว <laughs> ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน นี่กาแฟเริ่มเปิดลง เดี๋ยวจะจิบผิวหน้าก่อน หอมกาแฟ แล้วก็หอมเสาวรสมาเด่นๆเลย ตามมาเลย แล้วก็กลิ่นสับปะรดมีนิดนึง แต่อะโวคาโดแทบไม่มีเลย เย็นสดชื่นมาก ไม่เปรี้ยวละ ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่ขม ไม่มีความขมของกาแฟ ไม่มีความเปรี้ยวของเสาวรสแล้ว โอ้ย ยิ่งคนยิ่งเข้ากันอ่ะ คนแบบนี้ข้างล่างมีน้ำเสาวรส สับปะรด และอะโวคาโดเยอะก็มีเปรี้ยวมานิดๆ แต่กลมกล่อม เนี่ยละมุนมาก สดชื่น <laughs> เริ่มหนาวแล้ว <laughs> เย็น ใส่เสื้อแล้วจ้า อากาศหนาวๆเย็นๆ พี่ก็จะกินเมนูเย็นไปอีก แต่มีความเข้ากันลงตัวแล้ว สดชื่นค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน